ราตรีนี้มีร้อยเรื่องเล่า เสียงเงียบนั้นพาใจให้หวั่นไหว ทุกค่ำคืนฟังความลับในราตรีที่ไม่เคยมีใครได้ล่วงรู้
เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องสมมติเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เชิญมารับชมราตรีร้อยเรื่องเล่าด้วยความเพลิดเพลิน
คุณเคยได้ยินเรื่องราวของถนนที่ไม่มีในแผนที่ไหม ถนนสายหนึ่ง ที่ปรากฏเฉพาะกับคนที่กำลังหลงทาง หรือคนที่กำลังเร่งรีบจนลืมคิดถึงปลายทาง ว่ากันว่า ถ้าคุณได้ขับรถเข้าสู่ถนนเส้นนี้ มันจะไม่มีวันพาคุณกลับออกมาเหมือนเดิม นี่คือเรื่องราวของชายโชเฟอร์คนหนึ่ง ที่คิดว่าการขับรถไปบนถนนที่เงียบสงบในยามค่ำคืน เป็นเพียงเรื่องธรรมดา แต่เขาไม่เคยรู้ว่า เส้นทางลัดที่เขาเลือกใช้ จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อม แล้วฟังเรื่องราวของรถคันสุดท้าย บนถนนที่ไม่มีใครรู้ว่าเริ่มต้นหรือจบลงตรงไหน เสียงเครื่องยนต์ของคุณอาจดังขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะถนนสายนี้ อาจรอคุณอยู่ กลางดึกในคืนที่เมืองใหญ่ยังไม่หลับไหล เสียงเครื่องยนต์ของรถแท็กซี่คันหนึ่งดังแผ่วเบา พาโชเฟอร์วัยกลางคนขับผ่านเส้นทางอันคุ้นชิน เขาเพิ่งส่งผู้โดยสารรายสุดท้ายของค่ำคืน กำลังตั้งใจมุ่งหน้ากลับบ้าน ก่อนจะได้ยินเสียงเคาะกระจกจากหญิงสาวร่างบางที่ริมถนน พี่คะไปทางลัดนี้ได้ไหม เสียงหวานใสของเธอทำให้เขาหยุดรถทันที โชเฟอร์ชะโงกหน้ามองหญิงสาว เธอดูธรรมดาใส่เสื้อยืดกับกางเกงยีน แต่ใบหน้าซีดเผือดเหมือนคนอ่อนเพลีย ได้ครับจะไปลงตรงไหนเหรอครับ ตรงสุดทางเลยค่ะรีบนิดหนึ่งนะคะฉันต้องไปให้ทันเวลา เธอก้าวขึ้นรถมานั่งเบาะหลัง พลางพูดถึงเส้นทางลัดที่เขาไม่คุ้นเคย พี่เลี้ยวซ้ายตรงแยกข้างหน้านะคะ แม้ใจจะตะหงิดเล็กน้อยแต่โชเฟอร์ไม่ได้ถามอะไร เขาทำตามที่เธอบอก เมื่อเลี้ยวเข้าสู่ถนนแคบ สองข้างทางกลับเต็มไปด้วยต้นไม้สูง ทั้งมืดและเงียบผิดปกติ ทางนี้เปลี่ยวหน่อยนะครับ ปกติคนไม่ค่อยใช้เส้นนี้ ไม่เป็นไรค่ะฉันรีบ น้ำเสียงของเธอฟังดูจริงจัง โชเฟอร์จึงเร่งความเร็วขึ้น ระหว่างทางเขาเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ เสียงของเครื่องยนต์เหมือนจะดังสะท้อนแปลกๆ แม้ถนนจะเงียบแต่เขากลับรู้สึกเหมือนมีใครจับจ้องอยู่ พี่คะหยุดตรงนี้ได้ไหม หญิงสาวพูดขึ้นทันทีที่ถึงทางแยกเล็กๆ ตรงนี้เหรอครับ เขามองออกไปเห็นเพียงความมืด ไม่มีบ้านไม่มีแสงไฟ ไม่มีอะไรเลย บ้านคุณอยู่แถวนี้เหรอครับ เธอหันมายิ้มบางๆ พร้อมตอบว่า บ้านของฉันไม่ไกลจากตรงนี้ รอยยิ้มของเธอทำให้เขารู้สึกเย็นวาบ แต่ก่อนจะทันได้พูดอะไร เสียงประตูรถปิดดังขึ้น เขาหันกลับไปมอง เบาะหลังว่างเปล่า โชเฟอร์รีบลงจากรถทันที แต่ไม่พบใครเลย ไม่มีรอยเท้าบนพื้นถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น ไม่มีเสียงฝีเท้าไกลออกไป เขากลับขึ้นรถสตาร์ทเครื่องทันที หวังรีบขับออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่เมื่อมองกระจกหลังอีกครั้ง เธอกลับนั่งอยู่ตรงนั้น พร้อมกระซิบเบาๆว่า อย่าเพิ่งไปค่ะพี่ฉันยังไม่ได้ถึงบ้าน ชายโชเฟอร์แทบหยุดหายใจ เมื่อเห็นเธอปรากฏตัวอยู่บนเบาะหลังอีกครั้ง เสียงหัวใจเขาเต้นระรัว มือที่จับพวงมาลัยเริ่มสั่น แต่ความกลัวที่ท่วมท้นทำให้เขาไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง พี่จะทิ้งฉันไว้ที่นี่ไม่ได้ เสียงของเธอดังก้องในหู น้ำเสียงเรียบนิ่งแต่เต็มไปด้วยความกดดัน คุณเป็นใครกันแน่ เขาพูดออกมาเสียงสั่น แต่คำถามนั้นกลับไม่ได้รับคำตอบ หญิงสาวเพียงชี้นิ้วไปยังถนนเบื้องหน้า ขับไปต่อค่ะอีกนิดเดียว แม้ในใจจะเต็มไปด้วยคำถาม แต่ชายโชเฟอร์ไม่กล้าขัดขืน เขาค่อยๆเหยียบคันเร่ง พารถคันเก่าของเขาแล่นต่อไป ถนนเริ่มคดเคี้ยวมากขึ้น สองข้างทางกลับมืดยิ่งกว่าเดิม และที่น่ากลัวที่สุด คือเขาไม่เห็นไฟหน้ารถสะท้อนกลับจากป้ายจราจรเลยแม้แต่ป้ายเดียว เหมือนถนนเส้นนี้ไม่มีอยู่จริง ทางนี้ไม่เคยอยู่ในแผนที่ เขาพึมพำเบาๆ หญิงสาวยิ้มที่มุมปาก ก่อนพูดขึ้นว่า ถนนทุกเส้น มีอยู่ในแผนที่ของใครบางคนเสมอค่ะ เมื่อขับไปได้อีกสักพัก ชายโชเฟอร์เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ที่กระจกข้างของรถ เงาสะท้อนที่เขาเห็น ไม่ใช่ภาพของต้นไม้หรือความมืดรอบๆ แต่เป็นภาพของเงาคนจำนวนมาก ที่เดินอยู่ข้างรถของเขา นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ชายโชเฟอร์รีบหักพวงมาลัย จอดรถกลางถนนทันที เขาหันกลับไปมองเบาะหลังอีกครั้ง แต่คราวนี้หญิงสาวหายไปแล้ว เหลือเพียงเงาคนจำนวนมาก ที่กำลังก้าวเข้ามาใกล้รถ เขารีบสตาร์ทรถอีกครั้ง แต่คราวนี้เครื่องยนต์ไม่ติด เสียงเคาะกระจกดังขึ้นอย่างแรงจากทุกด้าน เหมือนมีคนพยายามเปิดประตูรถ ช่วยด้วย เขาตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน และก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ เขาได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากเบาะหลังอีกครั้ง ที่นี่ คือปลายทางของคุณแล้วค่ะ ชายโชเฟอร์ลืมตาขึ้นช้าๆ เขารู้สึกเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย แต่กลับพบว่าตัวเองยังนั่งอยู่ในรถ รอบตัวเงียบสนิท ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงจักจั่น มีเพียงความมืดที่ปกคลุมทุกด้าน เขาหันไปมองเบาะหลัง ไม่มีเธอ ไม่มีเงาคน ไม่มีอะไรเลย นี่มันที่ไหนกัน ชายโชเฟอร์เริ่มขยับตัว ความกลัวในใจเขาคล้ายบีบรัดจนหายใจไม่ออก เขาเปิดประตูรถอย่างช้าๆ แล้วก้าวออกไป พื้นถนนเบื้องล่างไม่ได้เป็นยางมะตอย แต่มันคล้ายเป็นดินแห้งแตกร้าว เหมือนกับถนนนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้สูง แต่ใบไม้กลับแห้งกรอบจนร่วงหล่นเกลื่อน เขาลองมองไปรอบๆ แต่ไม่มีบ้าน ไม่มีเสาไฟ ไม่มีทางแยก มีเพียงถนนสายนี้ ที่ทอดยาวไปในความมืด ชายโชเฟอร์ตัดสินใจเดินไปตามถนน หวังว่าจะพบใครบางคนหรือทางออกจากที่นี่ ยิ่งเดิน เขายิ่งรู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง เสียงกิ่งไม้แห้งหักดังกรอบแกรบ เหมือนมีใครเดินตามหลัง แต่ทุกครั้งที่หันกลับไป กลับไม่มีใคร ใครอยู่ตรงนั้น เขาตะโกนออกไปในความว่างเปล่า เสียงของเขาดังก้อง แต่ไม่มีคำตอบ จนกระทั่ง เสียงฝีเท้าดังขึ้น จากด้านหน้า ชายโชเฟอร์ชะงักทันที ก่อนจะเห็นหญิงสาวคนเดิม ยืนอยู่ห่างออกไป เธอสวมชุดเดิม และยิ้มบางๆให้เขา คุณอีกแล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เธอไม่ตอบ แต่ชี้นิ้วไปทางหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเป็นทางแยก ไปทางนั้นสิคะ มันจะพาคุณออกไปจากที่นี่ได้ ชายโชเฟอร์ลังเล แต่ไม่มีทางเลือก เขารีบเดินไปตามทางที่เธอชี้ โดยไม่หันกลับมามองอีก ถนนสายแยกเริ่มเปลี่ยนไป พื้นดินกลายเป็นสีคล้ำ มีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมา เขาเริ่มเห็นบางสิ่งที่ทำให้ต้องหยุดเดิน สองข้างทาง เต็มไปด้วยรถยนต์เก่าๆ ที่จอดเรียงราย กระจกหน้ารถแต่ละคัน เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน และในบางคัน เขาเห็นเงาคน ที่กำลังนั่งอยู่ในนั้น พวกเขาหันหน้ามองมาที่เขา ดวงตาว่างเปล่า ชายโชเฟอร์เริ่มหายใจถี่ เขาอยากวิ่งหนี แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้ ทันใดนั้น เสียงของหญิงสาวดังขึ้นจากด้านหลัง คุณเองก็ต้องเลือกแล้วค่ะ ชายโชเฟอร์ตัวแข็งทื่อ เสียงของหญิงสาวดังชัดเจนอยู่ด้านหลัง เขารู้ดีว่าถ้าหันไป สิ่งที่เขาจะเจออาจไม่ใช่เพียงเธอ เลือกอะไร คุณหมายความว่าไง เขาถามเสียงสั่น หญิงสาวไม่ตอบ เธอเพียงเดินเข้ามาใกล้ พร้อมกับยื่นมือชี้ไปยังรถคันหนึ่ง ที่จอดอยู่ริมทาง รถคันนั้นเป็นแท็กซี่เหมือนกับของเขา แต่ตัวถังเต็มไปด้วยสนิม และไฟหน้าส่องแสงวูบวาบอย่างผิดปกติ ขึ้นรถคันนั้นค่ะแล้วคุณจะได้กลับบ้าน ชายโชเฟอร์เริ่มถอยหลัง ความหวาดกลัวท่วมท้นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ ผมไม่ขึ้น คุณจะทำอะไรผมกันแน่ หญิงสาวยังคงยิ้ม ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ไม่มีใครเดินออกจากที่นี่ได้หรอกค่ะ มีแต่ต้องเลือกรถคันหนึ่งแล้วขับต่อไป ทันใดนั้น เสียงประตูรถทุกคันรอบๆดังขึ้นพร้อมกัน ประตูแต่ละบานเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นผู้คนในสภาพสอมซอก นั่งนิ่งอยู่ในรถ พวกเขาจ้องมองมาที่เขา ด้วยดวงตาว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง พวกเขาก็เคยเหมือนคุณค่ะ หญิงสาวพูดต่อ พวกเขาเลือกช้าเกินไป เลยติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล ชายโชเฟอร์หันไปมองรถแท็กซี่คันที่เธอชี้ หัวใจเขาเต้นแรง เขาไม่อยากเข้าใกล้ แต่เสียงฝีเท้ารอบๆเริ่มดังขึ้น เหมือนคนที่นั่งอยู่ในรถเหล่านั้นกำลังจะก้าวลงมา ถ้าคุณไม่เลือกตอนนี้ พวกเขาจะพาคุณไปแทนค่ะ หญิงสาวเอ่ยเสียงเรียบ รอยยิ้มของเธอเริ่มแปรเปลี่ยน เป็นความน่ากลัว ชายโชเฟอร์ไม่มีทางเลือก เขาวิ่งไปยังแท็กซี่สนิมเขรอะคันนั้น ก่อนจะเปิดประตูขึ้นไปนั่งบนเบาะคนขับ เมื่อเขานั่งลง เสียงประตูรถปิดดังสนั่น ทันใดนั้น เครื่องยนต์ก็ติดเอง โดยที่เขาไม่ได้สตาร์ท พวงมาลัยเริ่มหมุนเอง รถเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆ ขับไปค่ะ ถนนเส้นนี้จะพาคุณไปที่ที่คุณสมควรอยู่ เสียงของหญิงสาวดังแว่วมา ชายโชเฟอร์มองกระจกหลัง เห็นเธอยืนอยู่กลางถนน พร้อมโบกมือลา แต่รอยยิ้มนั้น เต็มไปด้วยบางอย่างที่เขาไม่อาจเข้าใจ รถเคลื่อนผ่านถนนที่ยาวไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งขับ รอบตัวเขายิ่งมืดลง จนกระทั่ง เขาเริ่มเห็นภาพสะท้อนในกระจกมองหลัง ผู้โดยสารที่ไม่มีวันลืม กำลังนั่งอยู่ที่เบาะหลัง ชายโชเฟอร์หายใจถี่ มือทั้งสองจับพวงมาลัยแน่นจนเส้นเลือดปูด ดวงตาไม่กล้าสบกระจกมองหลัง แต่ยิ่งพยายามหลีกเลี่ยง เขากลับยิ่งรู้สึกได้ถึงสายตาของใครบางคน ที่จ้องมองเขาอย่างเย็นเยียบ นี่มันอะไรกัน ผมทำอะไรผิด เขาพูดกับตัวเองน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากเบาะหลัง ราวกับมีใครตอบคำถามนั้น ทุกคนที่มาที่นี่ล้วนทำผิดค่ะ เสียงของหญิงสาวคนเดิมดังขึ้นอีกครั้ง เขารีบหันกลับไปมอง คราวนี้เธอนั่งอยู่บนเบาะหลัง แต่ใบหน้าของเธอกลับดูเปลี่ยนไป ซีดเผือดดวงตาดำสนิท และรอยยิ้มของเธอ ดูเหมือนจะแฝงความอาฆาต คุณกำลังพูดถึงอะไร ผมไม่เคยทำอะไรผิด เขาตะโกนลั่น หญิงสาวหัวเราะเบาๆก่อนพูดต่อ ลองคิดดูดีๆสิคะ ถนนเส้นนี้เป็นของคนที่ถูกทิ้งไว้กลางทาง เหมือนที่คุณเคยทิ้งคนอื่นไว้ คำพูดของเธอทำให้ชายโชเฟอร์สะดุ้ง ภาพในหัวเขาเริ่มผุดขึ้นมา ครั้งหนึ่งเขาเคยปฏิเสธผู้โดยสาร ที่กำลังรีบพาครอบครัวไปโรงพยาบาล เพราะเห็นว่ามันไม่คุ้มกับเวลาของเขา เขาเคยด่าทอเด็กคนหนึ่ง ที่ทำเงินหล่นในรถ จนวิ่งตามไม่ทัน และเขาเคยทิ้งผู้หญิงแก่คนหนึ่ง ไว้กลางถนนในคืนฝนตก เพราะเธอจ่ายเงินไม่ครบ ไม่จริง เขาพยายามปฏิเสธ แต่ภาพเหล่านั้นชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่อยๆ คุณเคยถามไหมคะ ว่าคนที่คุณทิ้งไว้กลางทาง พวกเขาเป็นยังไงบ้าง น้ำเสียงของหญิงสาวแหลมขึ้น ตอนนี้ถึงตาคุณแล้วค่ะ คุณคือคนที่ถูกทิ้งไว้กลางทาง เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม รถเริ่มเร่งความเร็วเอง แม้ชายโชเฟอร์จะพยายามเหยียบเบรก แต่รถกลับพุ่งไปข้างหน้าอย่างควบคุมไม่ได้ ถนนเริ่มแคบลง และข้างหน้าคือความมืดมิด ที่เหมือนกำลังรอเขาอยู่ ชายโชเฟอร์กรีดร้อง ขณะที่รถพุ่งเข้าไปในความว่างเปล่า ทุกอย่างหยุดนิ่ง รอบตัวเขาเงียบสนิท ชายโชเฟอร์ลืมตาขึ้นช้าๆ เขายังอยู่ในรถ แต่รอบตัวกลับกลายเป็นถนนสายเก่า ที่เต็มไปด้วยรถแท็กซี่สนิมเขรอะจอดเรียงราย เขามองกระจกมองหลังอีกครั้ง พบเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ดูคล้ายหญิงสาวที่เขาเคยทิ้งไว้กลางถนนในคืนนั้น ยินดีต้อนรับ คุณอยู่ที่นี่แล้วค่ะ ชายโชเฟอร์นั่งนิ่งอยู่หลังพวงมาลัย หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก เสียงรอบข้างเงียบสนิท ไม่มีลม ไม่มีชีวิต มีเพียงเขากับรถเก่าๆบนถนนที่ไม่รู้จัก ที่นี่คือที่ไหน เขาตะโกนลั่น แต่คำตอบกลับมาในรูปของเสียงหัวเราะ เสียงนั้นดังมาจากทุกทิศทาง เหมือนมีคนจำนวนมากกำลังหัวเราะเยาะเขา ชายโชเฟอร์รีบเปิดประตูรถ หวังจะหนีไปจากที่นี่ แต่เมื่อก้าวลงจากรถ เขาพบว่าเขากลับมาอยู่ในที่เดิม รถแท็กซี่ของเขา จอดอยู่ตรงกลางถนนสายเดียวกัน ทุกอย่างวนลูป นี่มันไม่จริง ไม่จริง เขาตัดสินใจวิ่งไปตามถนน สองข้างทางเต็มไปด้วยรถร้าง เขามองเข้าไปในรถแต่ละคัน เห็นคนขับที่มีสภาพเหมือนซากศพ พวกเขามองตรงมาที่เขา ดวงตาว่างเปล่า ไม่มีชีวิต ทันใดนั้น เขาเห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น รถคันหนึ่ง เป็นรถแท็กซี่คันเดียวกับของเขา และภายในนั้น เขาเห็นตัวเอง นั่งนิ่งอยู่หลังพวงมาลัย ราวกับร่างไร้วิญญาณ ชายโชเฟอร์เริ่มร้องไห้ เขาไม่เข้าใจว่าตัวเองมาอยู่ในสถานที่นี้ได้อย่างไร หรือจะหนีไปอย่างไร แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันกลับไปมอง หญิงสาวคนเดิมยืนอยู่ตรงนั้น เธอสวมชุดเดิม ใบหน้าซีดขาว แต่รอยยิ้มของเธอดูน่ากลัวกว่าที่เคย คุณไม่สามารถหนีไปไหนได้หรอกค่ะ ที่นี่คือที่ของคุณแล้ว ชายโชเฟอร์พยายามถอยหลัง แต่ทุกก้าวที่ถอย เขากลับรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดกลับไปที่รถ ไม่ คุณต้องปล่อยผมไป เขาตะโกน แต่หญิงสาวเพียงหัวเราะเบาๆ ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ จนกว่าจะมีคนใหม่เข้ามาแทนที่ ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์ของรถแท็กซี่คันหนึ่งก็ดังขึ้น ชายโชเฟอร์มองไปข้างหน้า เห็นรถอีกคันวิ่งเข้ามาบนถนน ไฟหน้ารถสาดแสงจ้า เผยให้เห็นชายคนขับที่ดูเหมือนหลงทาง เหมือนที่เขาเคยเป็น หญิงสาวยิ้มอย่างพึงพอใจ ก่อนพูดประโยคสุดท้าย ลาก่อนค่ะ ถึงเวลาคุณต้องพักแล้ว ชายโชเฟอร์ถูกดึงกลับไปที่รถของตัวเอง เขานั่งลงบนเบาะ มือจับพวงมาลัยโดยไม่รู้ตัว เขาเฝ้ามองรถคันใหม่ ที่กำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ พร้อมคิดในใจ ขอโทษแต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว เสียงหัวเราะของหญิงสาวยังดังก้องในหู และชายคนขับคันใหม่ จะได้พบสิ่งที่เขาเคยเจอ เรื่องเล่าของถนนสายนี้ ไม่มีวันจบสิ้น ชายโชเฟอร์นั่งนิ่งอยู่ในรถ มองไฟหน้ารถคันใหม่ที่กำลังแล่นเข้ามาใกล้ หัวใจเขาเหมือนถูกบดขยี้ด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง เขาจำได้ทุกอย่าง และรู้ว่าตอนนี้เขาไม่มีตัวตนอีกต่อไป เขาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของถนนสายนี้ ทางเดียวที่จะหลุดออกไปคือรอให้ใครอีกคนมาแทน คำพูดของหญิงสาวยังดังวงเวียนในหัว เขาเห็นชายหนุ่มคนขับรถคันนั้น หยุดรถและเปิดประตูลงมา ใบหน้าของอีกฝ่ายดูสับสน เต็มไปด้วยคำถามที่เขาเองเคยมี ชายโชเฟอร์มองดูจากกระจกหลัง ดวงตาเขาว่างเปล่า เหมือนคนที่หมดสิ้นความหวังไปนานแล้ว เฮ้คุณ เสียงของชายหนุ่มคนใหม่ดังขึ้น เขาเดินเข้ามาใกล้รถของชายโชเฟอร์ ที่นี่คือที่ไหน ช่วยบอกผมที ผมหลงทาง ชายโชเฟอร์ไม่ได้ตอบ เขาทำได้แค่พยักหน้าเล็กน้อย เหมือนส่งสัญญาณว่าถึงเวลาของชายคนใหม่แล้ว ชายหนุ่มคนนั้นเหลือบมองไปที่หญิงสาว ที่ยืนยิ้มอยู่ข้างรถของเขา ขึ้นรถสิคะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ฉันจะพาคุณออกจากที่นี่เอง ชายโชเฟอร์มองดูทุกอย่างจากเบาะคนขับ เขารู้ว่าลูปนี้กำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง